เอาแล้วก็มาส่งน้องตองโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็น้องตองก็กำลังเรียนอยู่นะครับสี นู่นนะครับ ครูก็ เดินออกมาอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับก็เป็นที่เรียนของน้องตอง นะครับแล้วก็มาส่งน้องตองแล้วเราก็กลับก่อนนะครับสิ ครับเดี๋ยวก็เราก็กลับก่อน เดี๋ยวก็อีก5 โมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็จะมารับน้องตอง ครับ แล้วก็บรรยากาศแจ่มใสนะครับ เวลานี้ก็14 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ ครับแล้วก็ยาม แรงๆนะครับ FC ครับตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้จะ 17 นาฬิกาแล้วนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป รับน้องตองนะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าตรงนี้อีกก่อนนะครับ FC ก็ด้านโน้นนะครับลุงหว่างตัดแล้วนะครับ ด้านหลัง ครับก็เหลือด้านนี้ นิดหนึ่งนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะตัดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะ ถึงเวลาแล้วก็จะไปรับน้องตองนะครับ ก็ ครูเขาบอกว่า 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ FC ค่อยมารับนะครับ ก็ประมาณสัก 17 นาฬิกา30 นาทีนะครับ FC ก็โดยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้องตองไปโรงเรียนพิเศษนะครับ FC นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็เอากรรไกรนะครับ ไปตัดหญ้านะครับ FC ตัดหญ้าตามริมข้าวนี่นะ เพราะว่าตรงโน้นนะครับลุงหว่างก็ได้ตัดมาแล้วนะครับ FC ตรงนู้นนู้นนะครับ ตรงนู้นนู้น ตรงโน้นนะครับ FC โน้นนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะตัดหญ้าก่อนนะครับ FC เดี๋ยวก็จะไปรับน้องตอง ตัดหญ้านี่ก็คงจะถึงเวลาได้ไปรับน้องตองแล้ว ครับเดี๋ยว <coughs> ลุงหว่างก็ตัดหญ้าต่อ ตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็ขึ้นเร็วอยู่นะครับ FC ต้องเอาอันนี้ตัด เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับพี่ จะตัดมาตรงนี้ก่อน ครับนี่ก็เราก็ตัดหญ้า เสร็จแล้วนะครับ แถวนี้นะครับ FC แถวนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้ว นะครับ นี่ ก็เป็นเอิดเติดแล้วนะครับ FC ครับนี่ก็เดี๋ยวเราก็ไปรับน้องตองก่อนนะครับ รับน้องตองจากเรียนพิเศษนะครับ FC นะครับนี่ก็ 17 นาฬิกาแล้วนะครับ FC ค่ำแล้วค่ำแล้วไปรับน้องตองก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็มารับน้องตองแล้วนะครับ FC นะครับแล้วก็น้องตองก็ใกล้จะเลิกแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว วิ่งมาแล้วครับ FC มาแล้ว <laughs> แล้ว ไปกลับทีนี้
เดี๋ยวไป ไม่ใช่
ท้องฟ้าก็สวยใช่ ผู้ว่าน่าเริ่มมือ มีได้กันบ้านบ่ครูไม่ได้กันบ้านบ่ นกกับปั่นเดียวกับไก่ มันมียานฮอดคนและนกกะ มาดินน้ำข้นปั่นเดียวกับไก่ ปั่นเดียวกับไก่ เมื่อได้กินยาอันนั้นเด้อ ก็ซื้อยา ก็เดี๋ยวว่าลูกบวกมาส่วน เฮ้ยเฮ้ยเอาลงไอ้เผย เฮ้ยร่มมันก็อ้อแล้ว ดูโน้ทางซ้ายได้รถบ่
มี
ฮะ
มี
ผู้เลิกค้ำเนาะคุณมือนี้ เกือบ18เกือบ18เฮ้ยร้องเพลงให้ FC ฟังหนู ร้องเพลงเพิ่นเลยแน่ เขาก็ฮู้จักความอยู่